ถ้าคุณกำลังมองหารถหรูซีดานสภาพเยี่ยมขับทั้งในเมือง แล้วก็เดินทางไกลได้นะครับ ต้องไม่พลาดคันนี้กับตัว Camry 2.5G ปี 18 สีขาวมุกนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากซูมิโตโมนะครับ เลขไมล์แค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ระบบครูซคอนโทรลมีให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอกลางนะครับ ฟังก์ชันแบบครบๆนะครับ เกียร์อัตโนมัติเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบๆเลยนะครับผม ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร 209 แรงม้านะครับผมขับขี่ลื่นไหลนะสมรรถนะยอดเยี่ยม ทั้งหมดนี้มาในราคา 759,000 ผ่อนเริ่มต้น 12,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มกันเลย สวัสดีครับทุกคน ผมบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้ขอพาทุกคนมาชมรถซีดานสุดหรูนะครับ ราคาสุดคุ้มกันนะครับ เป็นตัว Toyota Camry 2.5G ปี 2018 สีขาวมุกคันนี้ครับ รถหมดสัญญาเช่านะครับจากบริษัทซูมิโตโมนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ครบถ้วน บอกเลยว่าสภาพดีมากครับ เหมือนใหม่เลยนะเลขไมล์แค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวพามาชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม เริ่มกันที่ตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับที่ให้ความสว่างนะครับของแสงชัดเจนนะครับผม กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ ก็ให้อารมณ์แบบดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ดูไม่แก่นะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสำหรับตัว Camry นะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยครับก็เพิ่มความหรูหรานะครับด้วยสีขาวมุกนะฮะเงางามบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ชอบความเรียบหรูแล้วก็ดูดีนะฮะมีสไตล์นะครับผมนะรับประกันนะคันนี้รถเดิมทั้งคันนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับดูในส่วนของชิ้นกันชนด้านหน้าสภาพสวยๆมีไฟตัดหมอกให้ครบเลย ผิวพรรณฝากระโปรงเส้นสายต่างๆนะยังคมยังสวยชัดเหมือนเดิม ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะคันนี้ได้ตัวเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับผมพละกำลังเหลือล้นแน่นอนนะครับนี่แล้วก็ได้ในส่วนของหลังคาซันรูฟแบบนี้มาให้แล้วนะครับสำหรับตัว 2.5G นะฮะได้หลังคาซันรูฟนะที่ดูหรูหราแล้วก็ดูพรีเมียมไปในตัวเลยนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างนะครับเส้นสายด้านข้างเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิม แล้วก็สีผิวตัวรถนะสม่ำเสมอสีไม่มีโดด หรือว่าไม่มีซีดไม่มีจางนะเป็นสีขาวมุกนะสีเดิมๆทั้งคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยของเขาเนี่ยจะได้ล้อแม็กขอบ 18 นะครับดีไซน์ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมยางเป็นปี 2022 นะครับขับขี่มั่นใจแน่นอนนะครับผม เป็นยางของ Bridgestone นะครับปี 2022 นะฮะสภาพดอกยางก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะฮะโช้คเดิมนะครับไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าเอาไปโหลดเตี้ยใดๆนะฮะสังเกตตัวมาร์คเดิมยังอยู่นะฮะแล้วก็รอยป้ายซิลิโคนเดิมที่เป็นสีไข่ขาวเหลืองๆนี่อันนี้คือเป็นซีลเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้างของเขาก็มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผม มือจับประตูตรงนี้นะฮะต้องอธิบายไว้ก่อนมันจะลอกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ทางทีมงานของเพชรยนต์ของเราจะไปเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมก่อนเก็บงานรับประกันนะฮะรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของภายในกันต่อนะครับนี่นะครับภายในสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับภายในเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยก็คือให้ลงแบบกว้างขวางมากนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพเบาะนี่คือยังแน่นเรียบสวยเหมือนใหม่เลยนะครับผมนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับฝั่งคนโดยสารก็สามารถปรับเอนตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับสภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับส่วนในคอนโซลด้านหน้านะครับผมสภาพยังสวยนะครับคอนโซลด้านหน้านะสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมสำหรับตัวเครื่องเสียงเนี่ยจะได้ตัวหน้าจอนะจอกลางแล้วก็กล้องถอยให้นะครับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับแยกซ้ายขวาอิสระได้นะครับผมนี่ครับเกียร์อัตโนมัติหัวเกียร์สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบได้นะครับและมาพร้อมกับ โหมดการใช้งานนะ Eco Normal Mode แล้วก็ Sport Mode เบรกมือไฟฟ้านี่มีให้ครบเลยนะฮะสำหรับโทรศัพท์มือถือที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น Wireless Charger นะครับผมส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ Multi Function นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับจะมีในส่วนของตัว Cruise Control นะครับไว้ช่วยล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมเวลาเดินทางไกลเนี่ยช่วยได้เยอะเลย นะครับแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยรับสายวางสายปรับระบบเครื่องเสียงได้ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับมีเกียร์แบบ Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ คอนโซลด้านหน้าแดชบอร์ดนะสีไม่มีซีดไม่มีจางสภาพสวยๆแล้วก็นี่ครับอย่างที่ผมแจ้งไปรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครบนะครับคันนี้นะฮะเลขไมล์ 100,000 โล 106,000 กิโลก็คือเขาให้เข้าครั้งต่อไปแสดงว่าคันนี้น่าจะเข้าศูนย์มาครั้งล่าสุดประมาณ 96,000 กิโลเมตรนะครับเข้าวันที่ 28 เดือน 6 ปี 67 ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็มีปุ่ม push start นะครับเปิดปิดฝาถังน้ำมันฝาท้ายนะฮะระบบการลื่นไถลมีให้ครบเลยนะฮะ ไม่มีรอยสนิมใดๆนะแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมแล้วก็ในส่วนของซอกประตูนะเดิมแบบนี้เลยน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ รอยอาร์คเดิมอยู่ครบๆนะครับ mark สีตามหัวน็อตจุดต่างๆอยู่ครบถ้วน ประตูไม่เคยแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีนะครับ แผงประตูเดิมสภาพสวยเลยไม่มีช้ำนะครับผมเม็ดอาร์คตรงประตูอยู่ครบไม่เคยแกะซ่อมแกะทำสีวัสดุหนังนะครับที่ใช้วางแขนสภาพยังสวยสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับแล้วก็ไม่ได้ช้ำด้วยกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับมี central lock ให้แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกเป็นระบบปรับพับกระจกไฟฟ้าแบบออโต้ได้นะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยให้กระจกมันพับเข้าแล้วก็กางออกแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับมี Memory Seat ตำแหน่งเบาะได้2ตำแหน่งนะครับสำหรับคนที่มีผู้ขับขี่นะครับใช้กันหลากหลายก็ตรงนี้ก็มีประโยชน์แน่นอนนะครับ scuff plate ยังเงาเงาแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของซอกประตูด้านหลังขวา น็อตเดิมนะไม่มีแกะไม่มีขยับจุดสติกเกอร์เดิมแนบสนิทเรียบเนียนนะหัวน็อตเนี่ยยังคมยังสวยประตูนะครับรับประกันไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีใดๆโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอยู่ครบนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ หากใครสนใจหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้แอดไลน์มาได้เบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับ มาตอนส่วนในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังสีดำสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับสามารถดึงลงมาได้ตรงนี้เป็นที่วางแขนวางแก้วตรงนี้ได้2ใบนะสะดวกสบายมากๆนะครับหรือว่าจะเก็บขึ้นไปนะครับไว้นั่งนะครับโดยสารได้3คนแบบสบายๆเลยนะครับผมกว้างขวางแบบนี้มีช่องแอร์แถว2ให้นะครับตรงนี้ นะครับสะดวกสบายเดินทางไกลได้สบายเลยนะครับไม่ต้องกลัวร้อนหรือว่ากลัวแอร์ด้านหน้ามาไม่ถึงนะครับ ด้านหลังเขาจะมีช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือให้อีก2จุดนะครับเพิ่มความสะดวกสบายนะในการใช้งานสำหรับคันนี้ก็ตอบโจทย์ที่จะเป็นรถครอบครัวสักคันหนึ่งนะครับผมบอกได้ว่านั่งสบายมากๆนะสำหรับ Camry นะครับช่วงล่างดีนุ่ม นะมีในส่วนของ ผ้าม่านตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมนี่ครับถือว่าตอบโจทย์นะแบบดูเป็นส่วนตัวนะครับผมฟิล์มก็สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเป็นฟิล์มของลามิน่านะครับผมเช็คแล้วนะฮะสภาพพร้อมใช้งานลืมแจ้งอีกฟังก์ชันหนึ่งไปครับคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Blind Spot นะครับหรือว่าเตือนมุมอับที่สายตานะครับเวลาแบบมีรถแทรกเข้ามาจากด้านข้างเนี่ย ไฟสีส้มๆตรงนี้จะแสดงขึ้นนะครับผมหรือว่าเวลาเราเปลี่ยนเลนเนี่ยจะช่วยได้เยอะช่วยในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัยได้เยอะเลยนะฮะคันนี้ก็ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับช่วงล่างดีนะครับนุ่มสบายนั่งสบายนะครับห้องโดยสารกว้างๆนั่งสบายนะฮะใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานประจำตำแหน่งหรือว่าเป็นรถครอบครัวสักคันผมว่าตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับตัว Camry นะฮะแล้วก็ได้มากับตัวรถที่เป็นสีขาวเรียบหรูเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 นะครับผมก็ถือว่าพละกำลังเหลือล้นนะฮะสำหรับใครที่ออกเดินทางไกลบ่อยๆนะผมถือว่ามันกินน้ำมันแทบไม่ต่างกับตัว 2.0 เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัว 2.5 แต่ว่าได้อัตราการเร่งที่ดีกว่าดีเยี่ยมกว่าเยอะขึ้นแน่นอนนะครับผมสามารถมาดูรถตัวจริงหรือว่ามาทดลองขับได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 ย่าน1นะมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพโทรนัดเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับด้านท้ายเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็กล้องถอยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล้องเดิมโรงงานเลยนะฮะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยกล้องก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับไฟเบรกด้านหลังซ้ายขวาสภาพสวยใสสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแล้วก็โลโก้ทุกตัวอักษรเนี่ยมาแบบครบเลยนะฮะไม่มีตัวไหนหลุดหายไปแน่นอนนะฮะมีไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกด้านหลังเนี่ยของเขามาพร้อมตัวไล่ฝ้าแบบนี้แล้วก็รับประกันนี่รถไม่เคยอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ part เดิมโรงงานกระจกไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุใดๆมาแน่นอนหากซื้อไปแล้วนะไปตรวจพบเจอภายหลังว่ารถคันนี้มันโดนชนมันมีอุบัติเหตุหนักมานะฮะบริษัทของเรานะยินดีเราซื้อคืน 100% แล้วก็มีลงไว้ในหนังสือสัญญาให้ด้วยนะครับ สำหรับห้องเก็บสัมภาระเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับ ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับ พวกสัมภาระใบใหญ่ๆนะฮะกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เก็บได้สบายๆเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็มาต่อในส่วนของโครงสร้างนะครับนี่รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะฮะอันนี้คือเดิมๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยพ่นสีหรือว่ารอยโป๊ใดๆนะครับผมอันนี้คือเดิมๆรถไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าอุบัติเหตุซ่อมใดๆมาจากด้านท้ายแน่นอนนะครับในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับ แล้วก็ล้อไหลมีให้ครบแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จัดเก็บไปได้เป็นระเบียบมากๆครับ นะครับ สังเกตรอยป้ายซิลิโคนตรงนี้เป็นป้ายเดิมโรงงานนะครับ นี่จะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับ ไม่มีรอยพ่นสีนะฮะไม่มีรอยทำสีใดๆมานะครับผมตรงนี้มันจะมีนะเดิมๆซีลซิลิโคนเดิม ไม่มีสนิมมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้ารถจอดแช่น้ำมาเนี่ยสนิมขึ้นแน่นอนจากด้านล่างเนี่ยเพราะรถคันนี้คือต้องบอกตรงรถมันไม่ได้สูงอยู่แล้วนะครับผมถ้าผ่านการจมน้ำเนี่ยเห็นชัดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน นะครับถัดมานะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันต่อในส่วนของฝาท้าย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเช็คนะครับ ฝาท้ายคือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับฝาท้ายเนี่ยเป็นจุดสังเกตคือมันมีรอยแกะฝาท้ายเนี่ยน่าจะแกะซ่อมมานะแต่ว่าซ่อมในที่นี้อาจจะเป็น มีของหล่นใส่แล้วก็แกะเพื่อทำสีเพื่อความสวยงาม เพราะว่ารถ ไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าท้ายเดิมพวกซีลเดิมที่ผมเช็คตรงเนี้ย ที่เป็นสีขาวๆตรงเนี้ยผมเช็คดูแล้วเนี่ยมันเดิมหมดนะครับผมอันนี้คือแกะมาเพื่อความสวยงามนะทำสีเพื่อความสวยงามเพราะว่ามีรอยแกะตรงนี้นะครับผมรายงานตามตรงไม่มีการกักแค่ข้อมูลแน่นอนนะครับผมใครอยากได้รถมือ2เกรด A นะครับปรึกษาผมมาได้เลยนะครับผมรายงานตามตรงนะไม่มีการกักข้อมูลนะฮะถัดมามาดูในส่วนของแถบสีผิวฝั่งนี้ก็สังเกตความสม่ำเสมอของตัวสีนะไม่มีซีดไม่มีจางนะฮะสีสม่ำเสมอกัน หมายความว่าประตูเนี่ยไม่เคยถอดซ่อมไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะมา ทำตรงทำสีใดๆแน่นอนนะประตูเดิมทั้ง2บานนะฝั่งนี้นะครับสีเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นสีขาวมุก นะแล้วก็ส่วนของแผงประตูด้านหลังซ้าย สภาพสวยวัสดุหนังที่ใช้บูดนุ่มยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วนรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของซอกนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับประตูไม่เคยถูกแกะซ่อมทำตรงทำสี นะสำหรับจุดตรงนี้นะที่จุดสำคัญเนี่ยถ้าเกิดรถไม่ได้มีการชนหนักไม่ได้มีการกระแทกมาเนี่ยหรือว่าซ่อมประตูเนี่ยเขาไม่แกะเด็ดขาดเลยนะฮะคือจุดสำคัญที่ไม่ควรต้องแกะนะครับผมอย่างฝากระโปรงหรือว่าฝาท้ายมันมีโอกาสได้บางทีแบบ เก็บสีพวก สะเก็ดหินกระเด็นใส่อะไรพวกนี้ครับเป็นเรื่องปกตินะครับของรถมือสองนะครับผมแต่ว่าประตูด้านข้างเนี่ยต้องไม่ทำนะครับผมนะเพราะว่าด้วยแบบว่าการขับขี่ปกติเนี่ยด้านข้างเนี่ยมีโอกาสทำน้อยมากๆนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ไปชนหนักไม่ได้ไปพลิกคว่ำอะไรมานะครับ น็อตด้านข้างไม่มีแกะไม่มีขยับมาร์คสีแต้มสีโรงงานนะอยู่ครบหัวน็อตยังคมๆสวยๆดูสครับเพจสิครับนี่ครับพลาสติกเขายังไม่ได้แกะออกเลยยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะครับผมคันนี้นะสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับผมใครได้ไปผมว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าราคาลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นะครับน็อตเดิมนะฮะซอกเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับสีก็สม่ำเสมอสวยงามมาก อันนี้คือเป็นสติกเกอร์มอกเดิมเลยนะครับ ไม่มีรอยพ่นสีหรือว่ารอยสาดสีทับมานะฮะแล้วก็จุดสำคัญเลยเพจรถนะครับ เดือนผลิตปีผลิตอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกับหน้าเล่มแน่นอนคือจุดสำคัญเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับนี่ ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนสติกเกอร์นะยังเงางามนะครับไม่มีรอยแกะเกาใดๆไปนะครับผมรับประกันได้โครงสร้างเกรด A นะซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนหากใครกำลังมองหาเครื่อง 2,500 ซีซีไว้ใช้งานนะครับ เครื่องยนต์พละกำลังเหลือๆนะครับผมนะอัตราเร่งที่ดีนะฮะ 2.5 เนี่ยผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อนะครับ เนี่ยครับสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับให้กำลังอยู่ที่ 209 แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนลื่นไหลนะเครื่องยนต์ตอบสนองดีเยี่ยมเหมาะทั้งการขับในเมืองแล้วก็เดินทางไกลนะฮะนี่ครับอย่างที่บอกนะตอบโจทย์แน่นอนพวกเดินทางไกลเนี่ยสบายเลยอัตราการเร่งดีนะฮะ ห้องเครื่องสภาพสวยๆนะครับน็อตห้องเครื่องน็อตเครื่องยนต์นะฮะไม่มีรอยแกะนะครับ ตามจุด mark สีตามสีโรงงานอยู่ครบครบโช้คเดิมสปอร์ตเบนอาร์ตเรียงตัวครบครบแบบนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีอยู่ครบนะครับแก้มด้านในน็อตเดิมไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกขยับนะฮะแต่ฝากระโปรงอย่างที่บอกไปมันถูกทำสีไปนะฮะนะครับสังเกตหัวน็อตมีรอยเยิ้มจากการทำสีมานะฮะแต่ตรงนี้ทำสีเพื่อความสวยงามของฝากระโปรงเท่านั้นนะครับเพราะว่าโดนสะเก็ดหินไปนะฮะเก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงาม แต่ว่าคันนี้ประวัติศูนย์อยู่ครบเพราะว่าทำอยู่ที่ศูนย์นะฮะโตโยต้าอยู่แล้วนะครับผมแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับรวมถึงสปอร์ตเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงอยู่ครบครบสติกเกอร์มกขอแบบสติกเกอร์เดิมนะพวกคำเตือนต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปมันมีรอยเยิ้มจากการทำสีมาแต่ซอกด้านในนะครับ ยังแห้งยังสวยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับผมเพราะว่าถ้ารถไม่ได้ชนหนักไม่ได้มีการพลิกคว่ำใดๆมานะครับ ด้านข้างหรือว่าชนปะทะหนักๆมา ตรงนี้ต้องไม่แกะไม่ควรแกะไม่ควรขยับเลยครับ คือจุดสำคัญเลยนะฮะโช้คเดิมเม็ดอาร์ตกลมคมสวยนะครับผมคานด้านซ้ายนะฮะไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะคือ body เดิมๆนะฮะโครงสร้างรถเนี่ยเราจะเช็คกันตรงนี้เลยนะครับโครงสร้างว่าเกรด A นะฮะก็คือต้องไม่เคยผ่านการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างมานะฮะอันนี้คือเดิมๆแบบนี้เลยนะโครงสร้างหลักตัวรถนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการยุบตัวเนี่ยแสดงว่ามันมีการกระแทกเข้าถึงตัวเครื่องนะซึ่งมีผลต่อการใช้งานนะแต่คันนี้รับประกันไม่มีมาแน่นอนนะครับหากใครกำลังมองหารถหรูซีดานนะฮะสภาพดีๆประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับห้ามพลาดนะครับกับเจ้าตัว Toyota Camry 2.5G ปี 2018 นะครับคันนี้ราคาพิเศษเพียง 759,000 บาทนะครับเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12,900 ต่อเดือนเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ เบอร์โทร 0831318826 add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ